สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม City Train Simulator 2019 นะครับ ก็ 3 เดือนไม่น่าไม่ได้เล่นนะครับ ตั้งแต่สมัยตอนที่ผมยังทำคลิปในช่อง Princess The Real Flight นะครับ แล้วก็ ไม่ได้กลับมาเล่นเกมนี้มานานนาน 3 เดือนนะครับจนถึงอัปเดตภาพปกภาพหลักนะภาพหลักของแล้วก็ภาพปกวิดีโอของ อันนี้ผู้จัดทำคือจากMonster Game Production นะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยครับด่านแรกนะครับ เล่นง่ายๆไม่ยากอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็มีเพียงเท่า อยากจะเล่นได้นะครับ ก็ประมาณสัก1 นาทีกว่าๆเนาะ ผมก็ไม่ อาสารีบอะไรมากนะครับ ก็ จะทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับ แต่เหมือนเดิมนะครับ ด่านเดิม แมปเดิม รถจักรเหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่กับ Southern Pacific หมายเลข 49 หรือพันเป็นในโลกแห่งความจริงก็จะเรียกว่ารถจักรน้ำแปซิฟิกใต้หมายเลข 44 49 นะครับ ก็ไม่ได้กลับมาเล่นนานนานแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายทำในมุมห้องปคลนะครับ ซึ่งมุมจุดเนี้ยเป็นมุมเช็คอินอย่างตรงล้อรถจักรน้ำเนี้ยผมถ่ายบ่อยครั้งละ เห็นไหม ตรงบริเวณลูกสูบล้อรถจักรน้ำถ่ายทุกวันนะครับเดี๋ยวรอบนี้มาถ่ายในห้องปคลบ้างนะครับ ซึ่งผมว่ามันไม่ดังว่ะ ผมต้องไปเร่งที่แกลเลอรี่ก่อน ไปนี่นะครับ ความจริงมันก็เร่งเสียงแบบนี้ดีครับ แล้วก็ ผมจะเล่นในความเร็วนี้ประมาณ108 นะครับ 108 ไมล์ก่อนง่ายๆนะครับ แล้วก็ลดลงประมาณนี้นะครับ คิดว่ามุมมองนี้ดีไหมก็มองมุมมองนี้ดีมากนะครับ วิธีเล่นก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องหยุด ขบวนรถจักรน้ำก่อนนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็กด stop แล้วนะครับ stop เพื่อเข้า cutscene นะครับ เดี๋ยวรอให้มันเข้า cutscene ก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเค หลังจากที่หมวดเข้า cutscene แล้วนะครับ เรามานี้ที่ห้อง ผู้โดยสารบ้างครับ ก็จะเป็นตู้แบบนี้ครับ เดี๋ยวมา เราก็เป็นประมาณไปที่108 ไมล์เหมือนเดิม มุมมองนี้อาจจะเบื่อแล้วนะโอเค นั้นเปลี่ยนมุมมองใหม่แล้วกันนะครับ มุมมองนี้จะเป็นจุดเด่น สำคัญที่สุดของบ่าวนะครับ และเป็นจุดเช็คอินที่มันดีที่สุดในปัตตภีที่ไม่เคยมีครับ ซึ่งนี่ผมจะเป็นมุมมองใหม่ครับ เดี๋ยวผมต้องซูมออกเหมือนโดรนไงเนี่ย มันเหมือนให้กับวิ่งจริงๆบนสะพานนะครับเนี่ยนะ มันคล้ายสะพานแม่น้ำแควนะครับเนี่ยมันมีรถจ่ายน้ำทั้งรถจักรแล้วก็รวมถึงนี้ด้วย ในข้างล่างก็จะมีทั้งเรือใบนะครับเนี่ย นะครับ ข้างหน้าหยุดรถนะครับ โอ้ไม่พอดีว่ะต้องเดินนะอีกนิดนึง โอ้โหเกือบ <laughs> มันไม่เกือบหรอกนะครับโอเคก็จบไปแล้วตอนแรกนะครับ โอเคได้มา ได้เหรียญทองทั้งหมด500เหรียญนะครับ โอเค เดี๋ยวรอช่วงถัดไปนะสำหรับเกมนี้ จะมีตอนที่ episode 2นะครับ